มากันได้เลยครับอันนี้ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ ขอสั้นๆง่ายๆนะครับแล้วก็ เป็นรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จจากเมื่อวานแล้วนะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมการเริ่มต้นของการเคลือบแก้วที่ร้านนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ BMW X6 นะฮะของแต่งรอบคันนะครับก่อนอื่นเลยตอนอื่นที่ลูกค้าจะเคลือบแก้วเนี่ยตอนนั้นลูกค้าจะทำเพียง detailing เท่านั้นจะขัดเฉพาะชิ้นส่วน คาร์บอนรอบๆคันรวมๆกันแล้วก็เกือบหมื่นนะครับซึ่งผมแนะนำว่าลูกค้าทำเคลือบแก้วไปเลยดีกว่า เป็นเคลือบแก้วตัวเริ่มต้นขัดให้เหมือนกันแต่ได้น้ำยาเคลือบแก้วแล้วก็ขัดตัวสีเตรียมผิวรถให้หมดด้วยแล้วก็รวมถึงเคลือบกระจกเคลือบล้อแม็กเคลือบคาร์บอนให้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่คุ้มระดับหนึ่งเลยคันนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับ X6 นะ X6 นะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของรถ ซีดานทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 ประมาณนี้ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรานะครับพาไปดูกันรอบคันก่อนนะครับส่งงานสวยงามนะ สวยงามรอบๆคันก่อนนะครับสำหรับ X6 คันนี้นะครับเคลือบแก้วตัวเริ่มต้นของเรานะฮะ QUARTZ GRAPHENE นะครับสวยงามมากๆครับเวลาในการทำไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงแล้วก็ เพิ่งใช้มาได้ไม่นานนะครับแล้วก็ลูกค้าไปติดของแต่งมาเกิดริ้วรอยเล็กๆน้อยๆผมก็เลยแนะนำว่าลูกค้า เป็นเคลือบแก้วตัวเริ่มต้นของเราไหมแล้วลูกค้าจะชอบนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ตอบโจทย์นะครับกับลูกค้ากลุ่มนี้มากๆเลยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ X6 คันนี้เสร็จสิ้นสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะออกไปข้างนอกนะครับซึ่งจะได้ไปโชว์ตัวข้างนอกอีกสักระยะหนึ่ง สำหรับคันนี้สามารถรับรถได้เลยนะครับไปออกไปได้เลย ออกไปเลย เราจะส่งคันนี้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ในส่วนของตัวรถ BM คันนี้นะครับยังอยู่กับเราอีกน่าจะ 2-3 วันแหละดูแลทางลูกค้าจะมารับช้าหน่อยนะครับจะบอกว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ยินเสียงตอบได้ยินเสียงด้วยนะ ได้อีกได้อีกไปเลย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  ไปเลยผ่านผ่าน เอาพอ กลับหน่อยกลับหน่อย เราไม่เสี่ยงนะฮะ <laughs> โอเคสบายไปเลย นะครับแล้วตอนนี้นะครับ Honda CRV คันนี้นะครับหลังจากที่เราทำการ เคลือบแก้วใน step Super Alpha Graphene ไปเรียบร้อยแล้วทำทั้งหมด3รอบนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะติดฟิล์มใสกันรอยนะครับเฉพาะจุดเสี่ยงเพราะว่าคันนี้นะฮะติดฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดเสี่ยงมีอยู่หลายจุดเลยก็คือในส่วนของกาบ ประตูกาบข้างประตู10 ชิ้นนะครับแล้วก็สปอยเลอร์ แล้วก็มีในส่วนของ ภายใน หน้าจอ นิดหนึ่งนะครับ ถ้าผมมีเวลาผมจะทำตรงเซ็นเซอร์ตรงตัว H นี่ให้ นะครับถ้ามีเวลานะ นิดนึงพอ โอเคแล้วคันนี้เดี๋ยวเราจะ มาติดฟิล์มใสกันรอยกันนะครับสำหรับคันนี้นะHonda CRV นะครับสำหรับที่คันนี้นะฮะ โปรแกรมที่ดันนี้ทำไปก็คือเป็นโปรแกรม Super Alpha Graphene นะครับก็ลงทั้งหมด4 coat นะครับอีกโค้ดสุดท้ายนี่เดี๋ยวเราจะทำหลังจากติดตั้งหลังจากติดตั้งนะครับฟิล์มใสกันรอยไปเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาติดจุดนี้นะฮะ เนี่ยขอบประตูเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ10 ชิ้นนะฮะแล้วก็ยังมีภายใน อีก 2-3 ชิ้นนะภายในตรงนี้ด้วย ภายในตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ด้านในเนี่ยเราจะมาติดตรงนี้หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็น jet black ตรงนี้จะติดยากนิดนึงนะครับใช้เวลาอาจจะกินเวลาไปถึงช่วงเย็นนะครับอาจจะกว่าจะได้ส่งรถนะครับก็ ขอบคุณท่านเจ้าของมากครับเดี๋ยวยังไงเรา ติดเสร็จจะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะ ต้องขอขอบพระคุณนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านลูกค้าทั้ง2คันเลยนะฮะ BMW X6 เนี่ยมารับได้เลยนะครับส่วน Honda CRV เพิ่งมารับนะครับยังไม่ได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยตอนนี้เคลือบแก้วไปทั้งหมดแล้ว3รอบอีกรอบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งหลังจากที่ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเสร็จ โอเคนะครับขั้นตอนการทำงานวันนี้เป็นมีเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็เพิ่งมีคะแนนรถไป2คันนะครับสวยงามขอบคุณมากๆเลยวันนี้มิกกี้เสียงสวยสวัสดีครับ